สวัสดีครับทุกคนเราเจอเกมหลอกลวงนะครับเป็นเกมใหม่ ดูอย่างข้อหนึ่งเนี่ยเขาถามว่าชิ้นไหนใหญ่ที่สุด
ก็ต้องแอปเปิลอยู่แล้ว
เนี่ยเขาหลอกเราแอปเปิลไม่ได้ใหญ่นะที่จริงแล้วต้องเป็น
สตรอเบอรี่
แตงโมแตงโมใหญ่ที่สุดใช่ไหมล่ะแตงโมลูกมันใหญ่
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ ใช่เออ
ไม่เชื่อไม่เชื่อดูอีกข้อหนึ่งว่าเขาจะหลอกเราไหม
เป็ดมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เขาบอกว่าเป็ดมีกี่ตัว ถ้าเรานับจริงๆเราได้10
10
หรือว่า 9 10ไม่ใช่11ก็ไม่ใช่
10
อ้าวเพราะอะไรอ่ะเราไม่รู้เลย
9
เขาหลอกพวกเราอีกแล้วเขาถามว่าใครสูงที่สุด
ก็ต้องยีราฟอยู่
ยีราฟสูงสุดเนี่ยแต่พอเรากดก็ไม่ใช่อีกแล้วช้างไหมล่ะบางทีช้างก็ตัวสูงน่ะ ใครกันแน่ที่สูงที่สุดอุ้ย พระอาทิตย์มีพระอาทิตย์อยู่ตรงนั้น
ใช่ดวงอาทิตย์สูงที่สุด
อ๋อ เขาหลอกตาพวกเราดูอย่างข้อนี้นะครับหาแตงโมที่ไม่เหมือนกับชิ้นอื่นถ้าเราดูให้ดีอ่ะเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าเราจะกดอันไหนอ่ะก็ผิดหมดแต่ว่าพ่อแบงค์เคยเห็นเขาต้องเอาแตงโมอุ้ย แตงโมขยับได้ อุ้ยเจอแล้วแตงโมโดนกัด
นี่ไง ใช่
ใบเก่งอ่ะ แต่ข้อนี้ก็ยากอยู่ดีนะ กรงเล็บแมวเหมียวอันไหนที่คล้ายกับกรงเล็บลูกแมวน้องไบร์ทครับกรงเล็บแต่ละอันน่ะมันเหมือนลูกแมวทุกอันเลยนะแต่ก็ไม่ผ่าน
อันนี้
อ๋อ ก็คือกรงเล็บของมือไง
มือแมว ใช
เขาหลอกเราอีกแล้วอะ
่
อย่างข้อเนี้ย
อะกล่องนี้
พ่อแบงค์คิดว่าเขาหลอกเรา เขาให้หากองไฟที่ใหญ่ที่สุด อุ้ย เราเอามารวมกันเหรอ
เอามารวมกันให้มันใหญ่ๆไง
อ๋อเวลาไฟเอามารวมกันไฟจะได้กองใหญ่ โอ้ใบเก่งอะเดี๋ยวก่อนนะคำถามก็คือรถจอดอยู่ที่เลขไหน เลขอะไรอ่ะทุกคนรถจอดอยู่เลขอะไรก็รถมันจอดทับอยู่อ่ะ
เอารถออกได้ไหม
อุ้ยเอารถออกได้
เอารถออกได้
แล้วเราก็เห็นตัวเลขเลย
ใช่
จอดอยู่ที่เบอร์9นี่เอง ยืนยัน ปลุกนกฮูกปลุกตื่นตื่นตื่น เราต้องตะโกนไหม หรือว่าเราเอาพระอาทิตย์มาหานกฮูกเลยอุ้ย
นี่ไงตื่นแล้ว
ใบทำยังไงอ่ะ
เอาดวงอาทิตย์ออกไป
เอาพระอาทิตย์
นอกจอ
อ๋อ พ่อรู้แล้วนกฮูกจะตื่นนอนตอนมืดถ้าเราเอาพระอาทิตย์ออกมันก็เลยมืดไง
ใช่
อ๋อ ยังไม่หมดนะครับเรามาถึงด่านที่10แล้วเขาจะหลอกอะไรพวกเราอีกอ่ะ เขาบอกว่าอันไหนกินได้
ไม่กินไม่ได้
อ๋ออันไหนกินไม่ได้ถ้ากินไม่ได้ก็ต้องเป็นไก่สิเพราะไก่มันยังไม่สุกอ่ะ
ต้องกินได้
อ้าวอุ้ย อุ้ยไก่ขยับได้
นี่ไงอันนี้กินไม่ได้
ใช่รังนกรังไก่
รังไก่
รังไก่
โอ้
เขาบอกว่าอันไหนไม่ใช่ไอศครีม ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะครับเราจะพบว่าไอศครีมเหมือนกันหมดแต่ถ้าเราอยากรู้เราต้องเอาพระอาทิตย์มาไว้ตรงกลาง เพราะเวลาไอศครีมโดนพระอาทิตย์ไอศครีมก็จะละลาย
มันจะละลาย นี
แล้วเราก็จะหาเจอ
่
ยินดีด้วยฉันเจอไอศครีมแล้วหาสีที่เข้มที่สุด
สีนี้
ไม่สีนี้เข้มกว่า เนี่ยเขาหลอกเราอ่ะกดอันไหนก็ไม่ได้หรอก
ไม่ อันไง
ไว้เลยกดตรงคำว่าเข้ม
เข้ม หนูเริ่มรู้แล้ว
ไบร์ทเริ่มเก่งแล้วแน่ๆเกมนี้เราต้องมีเซนส์มีไอเดียมากๆเขาบอกว่าเด็กน้อยคนนี้มีผมกี่เส้นไบร์ทลองนับสิ มันนับยาก ไบร์ท20 เส้นไหม นับยากมาก หรือว่า
ไหนเอามาดู
เอาออกมาดูได้จริงๆด้วย
สามเส้น
เมื่อกี้ไบร์ทกำลังจะพูดว่าไหนเอาออกมาดูสิแล้วมันเอาออกมาดูได้จริงๆมันเป็นผมปลอมหมดเลยแต่ผมจริงเขามีแค่3
อะไรอ่ะ
เส้น
ง่าย
เรามาเจอด่านนี้แล้วครับช่วยให้เป็ดน้อยได้ดื่มน้ำ
อ่ะกินกิน
เราก็ เอาน้ำลงมา อ๋อเอาเป็ดขึ้นไปกินน้ำได้ไหม ได้ไบร์ทพ่อทำถูกแล้วเอาเป็ดขึ้นไปกินน้ำ หุยเดี๋ยวไบร์ท
จะกดมันก็ต้องกด
โจทย์ข้อนี้ไม่มีบอกอะไรเลยนะบอกแค่ว่าอย่ากด อย่ากดอย่ากด อุ้ยพอกดแล้วมันนับ
เรื่องกดอะไรอ่ะ
ก็แบงกดคำว่าอย่ากด
เรื่องกดอะไร
เขาบอกว่าคุณยินดีที่เป็นผู้กอบกู้โลก ส่วนข้อที่16นะครับเขาถามว่า นับให้หน่อยว่าด้านล่างมีสามเหลี่ยมอยู่กี่อัน อ๋อละสามเหลี่ยมมีกี่อันน้องไบร์ทนับเสร็จแล้วนะครับตอบว่า7อันไม่ใช่6อันไม่ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าก็หนึ่งเอ้ยไม่ใช่สิ
สามเหลี่ยมมีกี่อันครับทุกคน
ห้า
อุ้ยสามเหลี่ยมมีกี่อันน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ไม่เกี่ยว
สามเหลี่ยมมีกี่อันนะ6 7 8 8อันเพราะว่า8 9อัน10อันน่ะอุ้ยเราตอบมั่วเลยอ่ะ อุ้ยสามเหลี่ยมมีกี่อันตอนนี้น้องไบร์ทแบบเล่นแบบตอบทุกอันเลยอ่ะ5ก็ไม่ใช่6ก็ไม่ใช่7ก็ไม่ใช่8ก็ไม่ใช่9ก็ไม่ใช่10ก็ไม่ใช่10
11ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยทุกคนเรานับไม่ได้เลยนะสามเหลี่ยมมี11อันโอ้โห ไม่เป็นไรเขาอาจจะหลอกเราอันไหนกินได้อะเหรอ
อันไหนกินได้ นี่ไงไม่มีอะไรกินได้เลย
นาฬิกากินได้ไหม นาฬิกาอาจจะเป็นนาฬิกาช็อกโกแลต
เนื้อ
อ๋อ เราต้องเอาเนื้อมาประกบกันเมื่อกี้ นำยีราฟใส่ตู้วิเศษ อุ้ยอันนี้เขาให้เราเอายีราฟใส่ตู้เย็นครับ เอายีราฟใส่ตู้เย็นอุ้ยยากแล้วสิข้อที่18 ยากแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อตู้เย็นอ๋อตู้เย็นมันขยายได้
นี่ไง นี่ไง เอาไว้ตู้เย็นใหญ่ๆ
เราทำมืออย่างนี้ได้ เก่งมากครับไบร์ท ไข่
ไหนใครดิ
อันไหนคือไข่ไก่ดิบ
ก็ต้องลอง
แตกต้องทุบไบร์ททุบ
อ๋อนี่ไง
ใช่ถ้าไข่ดิบมันทุบ
อยากกินแอปเปิ้ล
ยีราฟกินแอปเปิลได้ไหมยีราฟยืดคอ
นี่
น้องไบร์ทยืดคอยีราฟได้
นักสืบ ไงอันนี้เกมนักสืบเอาไหมเอาไหม
อ๋อเราดมสมองเอาสิ อุ้ยเล่นยังไงอะ
ติดเกมทำให้เสียคุณภาพ
ทุกคน เกมนักสืบแล้วน้องไบร์ทได้เป็นนักสืบแล้วครับน้องไบร์ทผ่าน20ด่านแรก โจทย์ก็คือติดเกมทำให้เสียสุขภาพ โหยากซะแล้วอุ้ย
เอาฟันออกเอาฟันออก
เอาหูฟังออกก่อนเขาจะได้ไม่เล่นเกม เอาหูฟังทิ้งถังขยะ
ทิ้ง ฟังไป ปิด
โหถ้าเราปิดอ่ะเขาก็เปิดเราปิดเขาก็เปิด
ปิดแล้ว
ชักปลั๊กเลยไบร์ท ชักปลั๊กไปเลย เปิดไม่ได้แล้ว
ไป ทำลายเค้ก
ทำลายเค้กของเขา ทำลายยังไงดี
เลื่อนลง
อุ้ย ง่ายมาก
อย่าทำให้เขาเห็นสาว
อย่าให้เขา อุ้ยไม่ได้ทุบทีวี
ไฟ ทีวี
ทุบอะไร ทุบเสาอากาศอุ้ยผี
ผี
เราเปิดช่องผี
เราจะเปิดผี
รบกวนไม่ให้เขาอ่านหนังสือ
รบกวนไม่ค่อยอ่าน
เอาเกมไปเล่น เอาน้ำไปกิน ปิดไฟปิดไฟไบปิดไฟ
ไฟ ปิดไฟเลยนี่
โอ้ยหลอดไฟร่วงใส่หัวไปเลย
หิวจังเลยอ่ะ
ทำอาหารกินเองสิอ้าว บายหิวก็ทำอาหารกินเอง ไข่ดาวนี่เอง
ไข่ ดาว
5ถังใบไหนมีปลา ถังใบไหนมีปลาใบก็เทน้ำออกสิจะได้รู้
น้ำออก
อุ้ยเก่งมาก เราสามารถยก iPad เทเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ เทน้ำออกใบคิดได้ไงเนี่ยโอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย
ฝากเพื่อนกดติดตามกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ บ๊ายบาย